นี่อะไร
O.
โอ อันนี้อะไร อันนี้อะไร wait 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 อันนี้อะไร What what is it?
Ba.
What is it?
Ba.
Ball. Say ball.
Bo.
อันนี้อะไร C เมียวเมียว cat อันนี้อะไร
Wa.
Van. Very good. อืม อันนี้อะไร What is it? What is it?
Mm.
อ่า lion ว้าวเก่งจังเลยครับ อันนี้อะไร
Buka.
Dog. Say dog. Dog ร้องไงอุ้ย dog บ้านเธอร้องเงี้ย อันนี้อะไร เมียวซี cat อันนี้อะไร Wait นะ wait wait
A.
A correct แมวนะ